นะครับ นี่นะครับ ครับผมนี่นะครับ เจ้าของนะครับต้องการเปลี่ยนจากรีโมทตัวนี้นะครับ ไปเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแกะ กล่องรีวิวรีโมทตัวใหม่นี้ด้วยเลยนะครับผม DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆมา unbox นะครับ เปิดกล่องดูรีโมทตัวนี้นะครับ FlySky นะครับ ST8 นะครับผมนี่ ST8 แต่ว่าเอาจริงๆเขารองรับถึง 10 Channel นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็มีตัวรีโมทนะครับ นี่ที่เขาให้มาเนาะ ชึบ นี่ นะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือแล้วก็ receiver นะครับผม นี่นะครับ ตัวรีโมทรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ขนาดก็กำลังดีนะครับ ไม่ได้ถือว่าเล็กจิ๋วจนเกินไป รีโมทตัวนี้สามารถใส่โมดูลเพิ่มเติมได้นะครับ จะคล้ายๆกับ Nirvana ของผมนะครับ ก็คือจะคล้ายๆกับตัวนี้ NB14 นะครับ จะต่างจากพวก i6X เนาะ นี่นะครับ จะคล้ายกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดที่เอาไว้ใส่โมดูลได้ โอเค เรามาดูตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ก็จะมีระบบสั่นด้วยนะครับ นี่นะครับ การใช้งานก็ กดปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลื่อนเอา นะครับ เซตค่าต่างๆ อันนี้เซตเกี่ยวกับค่าของตัววิทยุ ตัวนี้เซตเกี่ยวกับค่าของตัว receive นะครับ ตัวนี้เซตค่าเกี่ยวกับพวกตัวลำของเรานะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นค่าทั่วไปนะครับ ที่เรา อย่างเงี้ยจะมอนิเตอร์ดู channel ต่างๆเนี่ย เห็นไหมครับ <coughs> แล้วก็เป็นพวกปรับค่ากับทิศทาง endpoint ตั้งค่า servo ต่างๆนะครับ นี่นะครับ auxiliary channel นะครับผมก็คือเข้าไปกำหนดสวิตช์ต่างๆ ในการใช้งาน ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยมี mixer นะครับ ตรงนี้ก็คือเปิด mixer เปิด mixer ได้ 8 โปรแกรมนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นค่า trim นะฮะ อันนี้คือมันจะใช้งานไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ใช้รีโมทของ FlySky อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ stick ก็ เอาจริงๆ stick เหมือนของ Nirvana เลยครับ นี่ เห็นไหมครับ stick จะค่อนข้างคล้ายกันเลย ต่างกันแค่ว่า Nirvana เป็นจอสีแค่นั้นเองครับ เพราะว่า Nirvana มันแพงกว่าเนาะ Nirvana มันรับ 14 ช่อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ OpenTX คำเตือนค่ะ
นี่นะครับ
สติ๊กคันเร่งยังค้างอยู่ต้องเอาลงเพื่อเริ่มระบบค่ะ
ก็ประมาณนี้ ครับ
Too low. ครบเวลาบินแล้วนะคะ
คราวนี้มาพูดถึงรูปลักษณ์แล้วก็ การใช้งานนะครับ ตัวเนี้ย นี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่ข้างล่าง ปึ๊บใส่ใช้แบตใช้ถ่าน 2A 4 ก้อน อันนี้ผมว่าตรงหูข้างบนเนี่ยเขาถือง่ายนะฮะ เนี่ยครับ เราสามารถจับที่ตัวสัญญาณตัวนี้เสา นี่มันเป็นเสาสัญญาณนะครับ เขาบอกว่าออกแบบมาคล้ายๆหางปลาเนาะ นี่นะครับ สามารถจับนี้ได้สะดวกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตนะครับ เป็นType C นะครับ และนี้ก็ เสียบพวกสัญญาณเสียงนะครับ โอเคครับ ผมว่ามันดีขึ้นมาจาก i6X นะครับผม แต่การใช้งานคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ข้อเด่นของเขาที่มากกว่า i6X คือเขาเสียบโมดูลเพิ่มได้นะครับผม เอาไว้เวลาถ้าเราต้องการเล่นโมดูลเนาะ จับก็ถนัดมือดีครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สวยครับ สวิตช์ต่างๆก็จะคล้ายๆ i6X เลยนะครับผม นี่นะครับ สวิตช์ A B C D นะ แล้วก็ Volume A Volume B นี่ครับ แจ๋วนะครับสำหรับ เขาจะเรียกว่าไงสำหรับคนที่ชอบจับและถนัดมือก็ต้องเป็นรีโมทไซส์ประมาณนี้ เพราะว่าเราคนไทยนะเราไม่ได้เป็นฝรั่งนะ คือ คนไทยตัวเล็กกว่าฝรั่งมือก็เล็กกว่านะครับ ถ้าเราจับวิทยุที่มันถนัดมือเงี้ยมันก็จะโอเคสำหรับบางคนที่จับจีบด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่ารีโมทใหญ่ๆกว้างๆนะครับ แล้ว stick มันอยู่ไม่ได้อยู่ริม stick มันอยู่ ถัดเข้ามาข้างในเงี้ย เวลาเราจะจับจีบมือเราจะไม่พอนะพื้นที่เวลาเราดัน stick สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนจับแบบจิกอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาครับรีโมทตัวใหญ่ตัวเล็กก็เล่นได้หมด แต่สำหรับคนที่เขาจับจีบเงี้ยถ้ารีโมทตัวใหญ่มันจะดันด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มันจะทำให้เราแบบโก่งมือออกมาด้านข้างแล้วเวลาเราโยกมาสุดด้านในมันจะไม่ค่อยถนัด ผมเป็นคนจับจีบนะครับ เวลาผมจับรีโมทใหญ่ๆแล้วผมจับจีบมันจะไม่ค่อยถนัด ผมเลยชอบรีโมทที่ขนาดแบบกำลังพอดีมือเห็นไหมอย่างเนี้ยผมจับจีบก็ได้สุดเลย ไม่มีปัญหาอะไร ประมาณนี้ครับผม ก็โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ของรีโมท
การใช้งานระบบ OpenTX
FlySky นะครับผมนี่สำหรับตัวนี้นะครับ ST8 นะครับ แต่รองรับถึง 10 Channel นะครับ แล้วก็ ตัว manual แจ้งว่ารองรับ Receiver ครอบคลุมนะครับผม PWM ppm iBus SBus นะครับผม ก็โอเคครับ ลองหาดูมาใช้กันนะครับสำหรับคนที่ชอบทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมนูที่ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมฮอสเกลดัดแปลงนะครับ จาก AS 109 นะครับ ดัดแปลงให้คล้ายพวกฮอเหมือนในภาพยนตร์อวตารนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งงานด้วยรีโมทตัวใหม่กันนะครับผมนี่นะครับ เราเปลี่ยนรีโมทจากตัวเดิมมาเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ดีดสวิตช์นี้เพื่อ arm นะครับผม ไฟเลเซอร์ที่วิ่งตรงนี้จากสีเขียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ จะกลายเป็นสีแดงนะครับ เมื่อเราดีดสวิตช์ arm ปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราต้องการสั่งปิดไฟนะครับ สั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ดีดสวิตช์นี้ไฟเลเซอร์วิ่งตรงนี้จะปิด เห็นไหมครับ เมื่อเราดีดขึ้นปุ๊บก็จะเปิดเหมือนเดิม โอเคครับ ที่ตัวลำก็ไฟสเกลนะครับ นี่ครับ สีเขียวข้างล่าง สีแดงที่เป็นไฟเหมือนไซเรนนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ สีแดง แล้วก็ข้างล่างมีไฟส่องพื้นข้างล่างนะครับ เป็นสีสว่างนะครับ โอเคครับ ส่วนสวิตช์นี้นะครับ เอาไว้ส่งเสียง แล้วก็ไฟกระพริบด้วย เห็นไหมครับ เมื่อเราดีดปุ๊บ ก็จะหมด ถ้าเราสั่งดับไฟปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีสัญญาณไฟ เพราะเราสั่งปิดไฟนะครับผม ปิดไฟ LED strip ไว้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ